ณ ธุดงคสถานชลบุรี จังหวัดชลบุรี ได้จัดงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อสร้างวิหารพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร บูชาธรรม 139 ปี พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เป็นวันแห่งมหาปิติสุข มหากาลที่รวมใจของเหล่าผู้มีบุญให้เป็นหนึ่งเดียวกัน จากการรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของผู้มีบุญ ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม โดยการเปลี่ยนแปลงความตระหนี่ให้เป็นความปลื้มใจ คือความยิ่งใหญ่ของการสร้างบารมีเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อสนับสนุนงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา สำหรับประธานกฐินในปีนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรธานี กัลยาณมิตรสมใจ กัลยาณมิตรกิติธร กัลยาณมิตรพิรนันท์ เกียรติพิพัฒนกุล โดยมีพระครูธรรมธรอารักษ์ ญาณรักโขเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ร่วมประกอบพิธีกรรมสำคัญ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจให้ใสบริสุทธิ์ เพื่อที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากนั้นกัลยาณมิตรธานี เกียรติพิพัฒนกุล ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมนำผ้าไตรกฐิน ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และอปโลกกฐิน พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพ คือกัลยาณมิตรสมใจ และกัลยาณมิตรกิติธร เกียรติพิพัฒนกุล ได้นำกล่าวคำถวายวิหารพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ส่วนกัลยาณมิตรนวพันธ์ กัญจนะสิริเพชร ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ และในโอกาสนี้คณะประธานกฐิน คณะประธานกิตติมศักดิ์ และคณะประธานรอง ก็ได้น้อมนำปัจจัยบริวารกฐินและไทยธรรม ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ตามลำดับ ซึ่งถือเป็นการสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน ในวาระบุญมหากาลทานในปีนี้ ซึ่งทุกท่านในวันนี้คือผู้ร่วมเป็นหนึ่งในความสำเร็จ นับว่าเป็นมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ที่หาโอกาสทำได้ยากยิ่ง ในการสร้างวิหารพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร บูชาธรรม 139 ปี พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ซึ่งจะเป็นศูนย์รวมใจในการสร้างบารมีของผู้มีบุญในจังหวัดชลบุรีและใกล้เคียงค่ะ
ติโย ปีนี้ก็ผมเองก็จะยึด60 ปีนะครับก็เลยตั้งใจจะมาเป็นประธานกฐินในปีนี้แล้วก็อยากจะ สร้าง ธุดงคสถานแห่งนี้เนี่ยให้ ดูดีมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นจากที่ หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้ปรับปรุงได้เพิ่มเติมสิ่งต่างๆแต่ก็ยังไม่ครอบคลุม ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทำให้ดีขึ้น ก็เลยตั้งใจมาเป็นประธานแล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในปีนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ มี เพื่อนๆกัลยาณมิตร มาร่วมบุญกันอย่างคับคั่งนะครับแล้วก็ การทำบุญกฐินเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยกันทนุบำรุงพุทธศาสนาซึ่งโอกาสที่จะทำเนี่ยก็ปีเดียวก็เราก็มีครั้งเดียวนะครับก็จึงอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้พยายามตั้งใจและพยายามภาวนาได้มีโอกาสเป็นประธานกฐินกันทุกๆคนนะครับ
ปลื้มปิติมากเลยค่ะเพราะว่า เราได้สร้างเป็นกฐินที่สร้างวิหารพระมงคลเทพมุนีสร้างวิหารหลวงปู่ถวายบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อและคุณยายเนื่องด้วยมหาปูชนียาจารย์เป็นกฐินที่ปลื้มใจมากจะได้ทำวิหารหลวงปู่ได้สำเร็จในปีนี้ ทุ่มเท แรงกายแรงใจ แรงปัจจัยแล้วก็ได้เป็นต้นบุญต้นแบบที่เชิญชวน สาธุชน ได้มาร่วมกันสร้างวิหารพระมงคลเทพมุนีสร้างให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ก็ปลาบปลื้มมากเลยค่ะได้สำเร็จแล้วสมบูรณ์แล้วค่ะ
มาที่ธุดงคสถานแห่งนี้นะคะ วันนี้เป็นกฐินครั้งที่ 9 ค่ะ เป็นปีที่ 9 แล้วค่ะ ซึ่งเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ว่าความปลื้มใจมีมากขึ้นทุกครั้งทุกครั้งทับทวีคูณค่ะ ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ ที่เมตตา แล้วก็เปิดโอกาสให้ได้ร่วมบุญใหญ่แบบนี้ทุกๆปีค่ะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในบุญนี้ ก็รู้สึกปลื้มทุกครั้งที่มาเห็นความสุขของเพื่อนๆของกัลยาณมิตร แล้วก็เห็นความปลื้มใจของทุกๆคนด้วยค่ะ ที่นี่นะคะ ดิฉันถวายที่ไปก็จริง แต่ถ้าไม่มีกัลยาณมิตรที่ดี อย่างเช่นครูบาอาจารย์ หรือเพื่อนๆผู้นำบุญ เพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆคนที่มีส่วนร่วมด้วยใจเป็นบุญเป็นกุศลแล้วก็คงจะไม่ได้มีความเติบโต อย่างที่เห็นทุกวันนี้ แต่ทุกครั้งนะคะที่ฉันมาก็จะไม่ได้เห็นความแค่เจริญเติบโตของวัตถุนะคะ แต่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงและความเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของผู้คนด้วยค่ะ มีเด็กเล็กๆมาร่วมบุญตามพ่อแม่มา เมื่อโตขึ้นก็เข้าสู่การบวชเรียน โตขึ้นมาถ้าเป็นอุบาสิกาก็มาช่วยงานพระศาสนา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นความเติบโตที่มีคุณค่ากับสังคมอย่างยิ่งเลยค่ะ เราหาได้ยาก แต่มาพบได้ที่นี่ ในความที่เราชื่นชมยินดีในบุญซึ่งกันและกัน ขอขอบพระคุณทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ขอโมทนากับทุกๆท่านด้วยค่ะ ที่มีส่วนร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นที่วัดใกล้บ้านท่าน หรือว่าที่ธุดงค์แห่งนี้ เราไปถึงที่วัดใหญ่ด้วย ยินดีในบุญของทุกๆท่านนะคะโมทนาค่ะ